ทำเอาแฟนๆทั้งงงและใจเสียกันไม่น้อยเมื่อล่าสุดกงยู พระเอกเกาหลีคนดังเจ้าของสมญาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียจากซีรีส์ CoffeePrince ได้ทำการลบภาพในบัญชี IG gongyoo_official ออกจนเกือบเกลี้ยง พร้อมระบุว่าหลังจากนี้จะเป็นต้นสังกัดที่เข้ามาดูแลบัญชีนี้ให้กับเขา งานนี้ทำเอาแฟนๆเสียดายที่จะอดติดตามภาพน้องแมวของกงยูและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆของพระเอกฮอตตลอดกาลคนนี้ที่หาชมได้ยาก และก็หาดูที่ไหนไม่ได้ด้วย รวมทั้งหลายคนพยายามคาดการณ์กันไปถึงสาเหตุของการลบภาพใน IG ออกอย่างปัจจุบันทันด่วนในครั้งนี้ ซึ่งในบรรดาสาเหตุที่แฟนๆคาดว่าอาจมีส่วนทำให้กงยูลบภาพในบัญชี IG ออก อาจเป็นเพราะถูกล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวจากการเผยภาพชีวิตประจำวันผ่านทาง IG หรือว่าถูกจับผิดเกี่ยวกับประเด็นเดทกับจองยูมี นางเอกคู่ขวัญที่ร่วมงานกับกงยูมาในหนังอย่างน้อย 3 เรื่องแล้วหรือเปล่า แต่ว่าจองยูมีนั้นก่อนหน้านี้มีภาพไปดูบาสเกตบอล NBA กันกับอีซอจิน พระเอกชื่อดังอีกหนึ่งคนที่สหรัฐ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะกงยูสะเทือนใจจากกรณีการจากไปของอีซอนคยุน พี่ชายร่วมวงการจากซีรีส์ CoffeePrince ซึ่งกงยูมีภาพไปร่วมพิธีศพของเขาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอีซอนคยูนนั้นมีประเด็นถูกสาวพนักงานต้อนรับในสถานเริงรมย์ขู่เรียกเงินด้วยการกล่าวหาว่าเขาไปเสพยาต้องห้ามที่บ้านของเธอหลายครั้ง ทางกงยูและสังกัดจึงอยากจะเข้มงวดกับการเผยภาพชีวิตส่วนตัวผ่านทาง IG เพื่อป้องกันปัญหาถูกแบล็กเมลโดยไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้น